สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ก็นะเวลา4วันที่4/2/256นะครับ ผมก็ได้ ขอแจ้งว่าอันนี้นะ มันบั๊กยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คือ ผมทำไว้แบบนี้ ลอง test ดูนะครับ ตัวละคร หายนะฮะ ผมก็เลยได้ทำการสร้างอันใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ทำไปก้าวหน้ากว่าเดิมแล้วนะฮะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมได้ทดลองหลายครั้งแล้ว ว่าเล่นได้นะครับ ตัวเกมนี้นะฮะ จะยังไม่แจก เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ คือมันได้แค่เลเวล2อยู่เลยนะฮะก่อนอื่นนะฮะ กด Z นะครับ เป็นปืนไฟนะครับ อย่างแรก กด Space Bar Enter นะฮะ เพื่อเปิดประตู กด Control ไปยิงครับ โอเคนะ ต่อไปนี้เป็นร้านค้านะครับ ซึ่งผมได้แก้ให้มันแพงบ้าง อันไหนถูกบ้าง อันไหนแพงบ้าง อาจจะเด้งนิดหน่อยฮะ แนะนำนะครับ วิธีการเล่นแบบง่ายๆนะฮะ ต้องรอนิดนึงนะครับ คือต้องรอให้ตรงนี้เป็นสีแดง พอสีแดงกด enter นะครับ เข้าที่ armor นะฮะ แล้วคลิกอันนี้ โอเค มันจะขึ้นชื่ออย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็กด ESC ESC แล้วเราจะมีบริการรถส่งให้นะครับ อย่าไกลมากนะฮะ เดี๋ยวซอมบี้ตุยนะฮะ เริ่มกด รีบวิ่งเข้าไปแล้วกด Control นะครับ อย่างนี้นะ แสดงว่าผมแพ้นะฮะ คือต้องเล่นไปจนกว่าจะชนะ ซึ่งก็ไม่ได้ยาก งั้นเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วนะ พอคุณชนะตัวนี้คุณขับรถไป อันนี้ไม่ได้ถามว่าชื่ออะไร ก็มี KLPPKS O B G R P G Gamer Fucking Channel แล้วก็เดกันนะ เสร็จแล้วผมก็ได้ใส่น้ำดำได้นะฮะ แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งเอาไว้ขับ คือ จบทั้งด่านเนี้ยฮะ จะมีเลเวล2 เลเวล2มี XP 300ถึง400 เพราะ1ตัวนะฮะจำได้ XP ประมาณ148 นะครับ ซึ่งผมกำลังสงสัยเรื่องระบบปาร์ตี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมไอ้พวกดีฟง defense อะไรมันต่ำจังวะ ขอเพิ่มหน่อยได้ไหมฮะ แบบนี้หน่อย อันนี้สูงไปนะฮะ โอเค คือผมตั้ง defense ไว้ประมาณนี้แหละ เนี่ย56มันคือเอาอยู่นะ มันยังพอเอาอยู่อยู่ เพราะถ้าสูงกว่านี้มีโอกาสที่จะ ง่ายเกินไปนะครับ ผมได้ตั้งค่ามันอยู่ระดับพอดีที่สุดละ นะ เท่าที่ทำได้ นี่คือค่า status แต่ละเลเวลนะฮะ เลเวลตันนี่ 20 ค่ามันก็เลยเปลี่ยนไป นะครับ โอเค มาลอง test กันนะฮะ <coughs> ไม่ได้แอบเล่นนะ ต้องพูดเสียงเบา โอเค สมมติ ท่านก็ชักปืน เห็นไหมฮะ เลือดเพิ่มขึ้น XP เดี๋ยวจะมาดูกันว่า 1 ตัวได้ XP เท่าไหร่ นี่นะฮะ ประมาณ 134 นะครับ อันนี้มันก็จะทำชื่อ What's your name อันนี้ไม่มีผลนะฮะ คือจะเลือกอะไรก็ได้ แต่ว่า มันจะมีคำถามอยู่ว่าคุณเลือกชื่ออะไรไปมากที่สุด โอเค ผมก็ เอาเฮ้ย ค้าง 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 โอเคนะฮะ ยิง เสร็จแล้วสมมุติเราก็ไปแล้วนะฮะ ยิง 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 อันนี้คือเลเวล2แล้วนะครับ โอเค ผมได้เผื่อรถไว้ เผื่อรถมันพังนะ จะเห็นได้ว่าพอ level up เลือดจะเต็มนะ เสร็จแล้วผมก็เลยกลัวว่าคนเนี่ย จะเลือดเหลือน้อย ผมก็เลยเอายา EXP มานะฮะ ซึ่งเวลาจะกดนะฮะ ให้หยิบกดตรง Magic รอเป็นสีแดงกด Enter เอาผิดอันตรงนี้ รู้สึกอันนี้ รอตรงนี้เป็นสีแดงกด Enter นะฮะ แล้วก็ ไหนวะ ไหนไหม ไหนวะ ไหนของมึงอะ ซื้อแล้วมันไปอยู่ไหนวะ อ๋อ item item โทษที โทษที มันอยู่ item นั่นไง นี่นะฮะ แล้วก็ใช้ นี่มันก็จะหายไปนะฮะ นี่ฮะ ก็ฮิวยา ส่วนรถ เราลองไปพูดกันถึงรถนะ คือยิงรถได้ แล้วหายไปเลย กระสุน reload เรื่อยๆนะครับ นี่ ผมแจกให้ตลอด ผมจะให้ครั้งละ100นัด ดังนั้นแนะนำนะฮะ ปืนอื่นอย่าไปใช้ครับ เนี่ย อย่าใช้ กิ๊กก๊อก กิ๊กก๊อก ปืนเนี้ยดีสุดแล้ว วิธีขับรถนะฮะ มันก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลัง แต่จะขับยากนิดนึง ขนาดผมยังขับไม่เก่งเลย ปกติมันน่าจะฆ่า NPC ได้นะฮะ แต่ว่าผมแก้ไว้ เงียบ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็กด enter ออก ถามว่าดำน้ำได้ไหม ได้นะฮะ อยู่ในน้ำแต่ก็ยิงไฟได้ เห็นไหมยิงไฟได้ แต่ไฟเปียกน้ำ เดี๋ยวนะมันรัวมาก โอ้ อาจจะกระตุก คือกระสุนนี่ ต้องมาเก็บตรงนี้นะฮะ หรือ ถ้าคุณจะใช้กระสุนของ AK อ๋อ คือบางคนนะฮะ มันไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ย ของปืนอะไรวะ โอเคนะฮะ จำไว้เลยนะ เดี๋ยวผมบอก คือ กระสุนตัวแรกนะครับ คือกระสุนตอนนี้ก็คือของ Desert Eagle นะฮะ ตัวที่2คือ AK หรือ Minigun ที่3คือปืน Pistol หรือ Uzi ข้อที่4คือ Sniper นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเกราะนะ ซึ่งผมไม่ได้ใส่ไว้ให้ อ่ะ ผมใส่ไว้ให้ อันนี้อะไรไม่รู้ ผมไม่ให้หรอก มีระเบิดนะ ผมให้ระเบิดลูกหนึ่ง ดูดิ ทดสอบได้ไหมนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ เพราะว่า C4 ที่ผมตั้งร้านขายของไว้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันใช้ไง เนี่ย มันมีของ C4 เฮ้ย เอาเร็วๆดิ นี่นะฮะ C4 ไม่รู้ฮะ พอ เดี๋ยวให้ดูกันเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพนะครับ นี่นะฮะ กด Ctrl โยน แล้วไงวะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เปลี่ยนให้จึ๊บ โอเค รู้แล้วมันเกิดระเบิด โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวปิดก่อน สวัสดีครับ